สวัสดีครับกลับมาพบกับ อินทีเรียเพลียช่างครับผมปาล์มอยู่อีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ โนเบิล เกเบิล วัชรพลนะอันนี้เป็นบ้านเพื่อนบ้านเรานะที่ทำไว้เสร็จนานแล้วแหละ แต่ว่าเพิ่งได้มีโอกาสมาขอถ่าย แล้วก็วันนี้แบบว่าเจาะจงมาถ่ายกลางคืนด้วยเพราะว่าอยากให้เห็นแสงกลางคืนนะว่าแสงที่อินทีเรียเพลียช่างทำเนี่ยมันสวยงามแค่ไหนมาดูรวมๆกันก่อนดีกว่านะครับ เปิดประตูเข้ามานะครับ ซ้ายมือตรงเนี้ย ที่เราทำเป็น พื้นที่เอาไว้วาง คอนโซลนะครับเล็กๆนะครับเอาไว้สำหรับวางของเวลาเข้าบ้านออกจากบ้านนะครับ อย่างแรกเลยนะที่ทุกคนจะเห็นว่ามันต่างจากบ้านอื่นก็คือพื้นกระเบื้องนะที่เราเปลี่ยน ของเดิมเนี่ยเป็นพื้นกระเบื้อง 60-60 ไซส์แบบว่า ตามบ้านจัดสรรทั่วไปนะครับแล้วก็เป็นสีแบบสีขาว gloss gloss อะไม่สวยนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่เป็นพื้นสีแบบว่าลายหิน แต่ว่าสีแบบซีเมนต์ซีเมนต์หน่อยนะครับ แล้วก็มันจะเป็นผิวด้านนะเดี๋ยวให้ดูนะใกล้ๆนะ พื้นตัวนี้เป็น non-slip นะก็คือจะไม่ลื่นนะ ยิ่งโดนน้ำยิ่งไม่ลื่นนะครับนี่ของ MDC นะครับยี่ห้อ MDC นะครับไซส์กระเบื้อง 60 เมตร 20นะแล้วก็ ปูเป็นลาย 70-30 ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะครับ คือที่เราปูเป็น 70-30 เนี่ยเพราะว่า กันปัญหาเวลากระเบื้องโก่ง คือกระเบื้องยิ่งแผ่นใหญ่เนี่ยมันจะยิ่งโก่งนะครับ ไม่ว่าจะ จีนยุโรปโก่งหมดนะโก่งมากโก่งน้อย วิธีแก้ก็คือเราจะไม่ปูแบบลายเกาะอิฐนะครับ เราจะปูเป็น 70-30 แบบนี้ พี่เจ้าของบ้านบอกว่าใครมาบ้านก็ชมพื้น <laughs> ถัดมาส่วน pantry นะครับ อันนี้ก็ที่เราทำนะ แล้วก็มีตัว เคาน์เตอร์ข้างหน้านะครับ ตรงเคาน์เตอร์ที่เราเซตเข้าไป เพื่อที่จะ วางเก้าอี้ได้นะ เป็นเหมือนเป็นบาร์เล็กๆนะครับ เอาไว้ชงกาแฟ ส่วนครัวข้างหลังอันนี้คือเขาไม่ได้ทำครัวจริงจังนะ ก็เลยไม่มีพวกเตาอบ built-in อะไรเงี้ย มีแค่ hood hob แล้วก็ sink นะครับ ตัวกระเบื้อง backsplash ข้างหลังเป็นโมเสก เลือกใช้เป็นสีน้ำตาลให้มันเข้ากับสีลามิเนต ลามิเนตทั้งหมดบ้านนี้เป็นของ EDL นะครับ แล้วก็ top เป็น คอโตอิตาเลียรุ่นแกรนเด้นะ ตัวเดียวกับที่ใช้ที่บ้าน อาจจะคนละสีกันนะ แต่ว่ายี่ห้อเดียวกันนะครับ ซึ่งเป็น top สำหรับทำครัวโดยเฉพาะนะ ก็คือสามารถแบบว่าหั่นจุดไฟเผาอะไรเงี้ยบนนี้ได้เลยนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ทำก็คือผนัง ห้องน้ำตรงนี้นะครับ คือบ้านเนี้ยบ้านโครงการเนี้ยแอบประหลาดนิดนึง ห้องน้ำ powder ชั้นหนึ่งเนี่ยโครงการทำเป็นประตูเปิดออก ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อันนี้เราเปลี่ยนเป็นบานเลื่อน แล้วเราก็ทำเป็นระแนง ปิดลามิเนตลายไม้นะครับ แล้วก็ทำเป็นประตูสูงชนฝ้าเลยเห็นไหม ลองไปเปิดดู เฟบ ห้องน้ำนี้ก็ทำใหม่หมดเลยนะครับ เปลี่ยน กระเบื้อง พื้นกระเบื้องผนัง ทำกระจกตรงนี้ใหม่ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้มันจะมี หน้าต่างบานกระทุ้ง เอาไว้ระบายของโครงการนะครับ เราก็ทำเป็นระแนงมาปิด นะระแนงนี้เปิดปิดได้นะครับ เปิดออกมาเป็นกระจกเงา กระเบื้องฝั่งนี้ใช้เป็น โมเสกเล็กๆนะครับ สีขาว แล้วก็มีซ่อนไฟบนล่าง สุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่นะครับ แต่ว่าอ่างนี้ของเดิมนะไม่ได้เปลี่ยน เนี่ยประตูบานเลื่อนนะครับ ให้ดูราง อันนี้เป็นรางที่เราเซตรางขึ้นไปเพื่อให้บานมันเสมอกับ ตัวฝ้าเพดานนะครับ ตอนปิดมี soft ด้วยนะ นี่เดี๋ยวให้ดูปิดปึ๊บ ค่อยๆปิดนะครับ ถัดไปข้างในตรงนู้นนะครับ ก็จะเป็นโซน living นะ โซน living เนี่ยเราบิว ก้อนนี้ขึ้นมา คือแปลนบ้านเนี่ยห้องน้ำมันจะปูดออกมาเข้ามาในบ้านนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่อยากออกไป เราก็เลยเติม ให้มันเต็มนะครับ ใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับ เราก็เลยทำเป็น เหมือนเป็น daybed built in นะ แล้วก็มีบิวเป็น ตู้เก็บของ ซ่อนไฟนะครับ ตัวข้างล่างตรงเนี้ย ก็มีฟังก์ชันเป็นลิ้นชักนะครับ เก็บของได้นะครับ เนี่ย ผนังตรงนี้เราติดวอลเปเปอร์นะครับ แล้วก็มีติด wall lamp สีดำนะ ก็จะดูสแกนนะครับ ให้ดูมุมนี้สวยๆนะ มุมนี้สวยมากนะ พวกในตู้โชว์นะครับ detail ซ่อนไฟก็เหมือนที่เราเคยบอกว่า เราทำ detail อย่างนี้เพื่อไม่ให้มัน เห็นเส้นไฟนะครับ เวลามอง ส่วนผนังทีวีตรงนี้ก็ดีไซน์ให้ล้อกับระแนงหน้าห้องน้ำนะ คือครึ่งล่างเนี่ยทำเป็นระแนงระแนง แล้วก็ข้างบน ติดวอลเปเปอร์นะครับ ตัว ตู้ลิ้นชักข้างล่างนี้ก็บิวขึ้นมานะครับ top เป็นหิน Emperador Grey นะ บ้านนี้ใช้เป็น Emperador Grey ส่วนรางม่านบ้านนี้นะครับ ฝังรางทั้งหมด อันนี้ก็ detail เหมือนที่บ้านเลย <laughs> ทำเป็นรางฝังฝ้านะครับ มันก็จะเรียบๆ สวยมาก ทำเองชมเองนะ <laughs> คือเข้ามาแล้วยังสวยอยู่ คือตอนแรกพี่ owner บอกว่าบ้านไม่สวยแบบยังไม่ได้ซื้อของมาใส่อะไรเงี้ย แต่พอเข้ามาดูแล้ว พี่ไม่ต้องซื้ออะไรก็ได้ แค่นี้ก็สวยแล้วนะ <laughs> เนี่ยมีของนิดหน่อยวางก็สวยแล้วนะครับ น้อยๆ แต่ว่าดู homey homey นะครับ ที่สำคัญคือแสงในบ้าน อยากให้ดูว่ามันสวยมาก ยิ่งถ้าไปเทียบกับตอนแรกที่มันเป็นหลอด E27 สี แสงน่าจะ 4,000 อะแสงตอนแรกนะ มันก็จะขาวๆสว่างๆแบบ โล้นๆอะแต่อันนี้พอเราใช้เป็นแสง 3,000 แล้วก็อันนี้น่าจะ GU10 นะ มันก็จะทำให้ บ้านสวยอย่างนี้ จริงๆตรง dining ตรงเนี้ยตอนแรกนะครับทำเป็น pendant ห้อยลงมา แต่ว่าพี่ owner เขาเปลี่ยนใจนะตัดออกแล้วก็ใช้เป็นดาวไลท์ ก็เลยเห็นไฟเรียงเป็นตับอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตู้ ชั้นโชว์วางของนะ คือไอ้ตู้เนี้ยมีเพราะว่า เนื่องจากเราต้องการให้ top เคาน์เตอร์เนี่ย มันกว้างเพื่อจะใช้งานได้สะดวก เราก็เลยต่อตู้นี้มาเพื่อให้มันเสมอกันนะครับ ประมาณ 90 นะ ถ้าจำไม่ผิด 90 เซน อีตู้นี้ออกมาประมาณฟุตหนึ่งนะครับ ก็ไว้วางของวางพ็อปแบบว่าเล็กๆแคบๆนะครับ อ๋อมีทำประตูนะประตู ห้องเก็บของใต้บันไดตรงนี้นะครับ กับประตูออกหลังบ้าน ข้างล่างมีประมาณนี้ เดี๋ยว ไม่รู้ว่าพี่เขาให้ขึ้นไปข้างบนหรือเปล่าเดี๋ยวขอตะโกนถามนิดนึงว่าขึ้นไปถ่ายข้างบนได้ไหมนะแต่ถ้าขึ้นได้ก็เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนต่อนะครับเดินขึ้นมาชั้น2แล้วเมื่อกี้ขอพี่เจ้าของบ้านแล้ว <laughs> ขอขึ้นมาถ่ายห้องนอน กับห้องน้ำชั้น2นะครับเข้ามาดูห้อง master นะครับให้ดูพื้นนิดนึงพื้นข้างนอกกับในห้อง master คนละสีกันนะครับอันนี้คือพี่ owner เขาอยากให้ห้องนอนมันแบบว่า เข้มกว่าข้างนอก เข้ามา ทีนี้พอพื้นข้างในข้างนอกคนละสีอะประตูเราก็คนละสีครับประตูข้างนอกเป็นสีอ่อนนะแต่ว่าพอ เข้ามาข้างในกลายเป็นประตูสีเข้ม นี่ อ่ะ ก็ไม่ได้แปลกนะครับเพราะว่ามัน อยู่คนละฝั่งกันนะ เข้ามาในห้องก็จะเป็นโทนสีแบบว่ามืดๆนะครับเข้มๆ ห้องนี้เราก็มีบิวหัวเตียงนะครับ คือยังไงหัวเตียงต้องอยู่ตรงนี้แล้วเพราะว่าโครงการเขามีหน้าต่างซ้ายขวาไว้ให้นะ เตียง6ฟุตก็จะวางอยู่ตรงกลางผนังนี้เต็มๆนะครับเราก็บิว หัวเตียงซ่อนไฟนะครับ แล้วก็ผนังข้างบนเนี้ยก็ติดวอลเปเปอร์ลายปูนๆนะ ที่นี่เราบิวเตียงกับ side table ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นงาน ที่เขียนแบบให้ผู้รับเหมาอ๋อลืมบอกไปที่นี่เราออกแบบอย่างเดียวนะครับแล้วก็หาผู้รับเหมาที่เราเคยใช้งานมา pitch นะแล้วก็ได้งานไป ผนังทีวีตรงนี้ ก็เป็นระแนงเหมือนกันแต่ว่าเปลี่ยนเป็นสีพ่นนะอันนี้ทีวีเล็กไปนิดนึง <laughs> มีพี่บอกพี่เจ้าของบ้านเราช่วยเปลี่ยนทีวีด้วย <laughs> ทีวีดูจุ๋มจิ๋มไปหน่อยนะครับเดี๋ยวเขาซื้อใหม่นะ <laughs> แล้วก็ตรงนี้ชั้นตรงนี้นะครับเรา ทำให้โค้งๆเพราะว่าจะได้เดินสะดวกนะ มาตรงโซนตู้เสื้อผ้านะครับ ก็จะมีตู้เสื้อผ้าตรงนี้ ส่วนอีกอันหนึ่งก็จะเป็นตู้ไว้แบบวางกระเป๋านะ แล้วก็มีโต๊ะแต่งตัวนะครับจริงๆตรงนี้โครงการบ้านเดิมเนี่ยมันเป็นหน้าต่างนะครับ ซึ่งเราก็ถามพี่เจ้าของบ้านว่าอยากได้หน้าต่างตรงนี้ไหมนะครับก็ไม่ได้อยากได้เราเลยปิดเลย แล้วก็ปูเป็นกระจกเงาไปเลยครับ มันก็ทำให้ห้อง ดูกว้างขึ้นนะครับดูลึกขึ้นนะ เพราะว่า master ที่เนี่ยมันเล็กนะเล็กเล็กอะแปลนมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แล้วก็มีกุ ประตูห้องน้ำนะครับทำ ชนฝ้าข้างบน เข้าไปดูห้องน้ำห้องน้ำก็ทำใหม่หมดเลยนะครับ ผนังก็เปลี่ยนเป็น ลายปูนๆนะครับ แล้วก็ บางส่วนก็จะเป็นโมเสกสีเทา ห้องนี้จะเป็นโทนสีเทานะครับ ใน shower ด้วย ก็คือเปลี่ยนกระเบื้องใหม่ทั้งหมดนะครับ แต่ก็เกิกไม่แน่ใจน่าจะของเดิม แต่ชักโครกเนี่ยเปลี่ยนนะครับเป็น washlet นะ แล้วก็บิวตัวนี้ ก็ทำขึ้นมาใหม่นะครับ ทำเคาน์เตอร์ใหม่เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็มีบิวเป็นตู้เก็บของตรงนี้นะครับ เราก็ดึงดีไซน์จากข้างล่างขึ้นมาที่เป็นระแนงระแนงนะ ใช้ทั้งตรงนี้แล้วก็ตรง ตู้ ใส่ของข้างนอกด้วย รวมถึง กระจกเงาตรงนี้เราก็ทำเป็นฟังก์ชันมีที่เก็บของข้างในนะครับ เปิดออกมาได้นะ มีซ่อนไฟข้างในไฟส่องออกมาข้างหน้านะครับ เอาไว้สำหรับแบบ ส่องหน้า เห็นไหมไม่เห็นหน้ากล้องบัง <laughs> อันนี้คือไฟจาก กระจกแต่งหน้ามันส่องมา ก็ แต่แบบว่าหน้าก็จะ สว่างเท่ากันซ้ายขวานะครับ น่าจะดูได้แค่นี้นะ เพราะว่า ห้องนอนเล็กอีกห้องหนึ่ง คุณลูกอยู่นะคุณลูกหรือห้องรกไม่แน่ใจ เดี๋ยวขอถามว่าถ่ายได้ไหมนะ ถ้าถ่ายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรดูแค่ ข้างล่างกับ master นะครับ โอเคครับ ก็ดูแค่ข้างล่างนี้กับ ห้องนอน master แล้วก็ห้องน้ำนะ เพราะว่าห้องน้องห้องลูกนะ ลูกเขินนะไม่อยากให้ถ่าย ไม่ <laughs> เป็นไรนะครับ ก็เหมือนที่เราเคยถ่ายนั่นแหละนะก่อนหน้านี้นะครับ ต้องขอบคุณคุณพี่เพื่อนบ้านเรานะครับน่ารักมากนะครับตั้งแต่ติดต่อมาแล้ว จริงๆอ่ะเขาบอกว่าเขาซื้อที่นี่เพราะเราเลยนะเขาดูอินทีเรียเพช่างนะ <laughs> เขาเห็นคลิปเราเขาเลยรีบมาซื้อเลยนะ หลายบ้านนะที่เขาบอกอย่างเงี้ย นี่บ้านตรงข้ามก็เหมือนกันเขาก็บอกว่าดูคลิปอินทีเรียเพช่างแล้วก็มาซื้อที่นี่นะครับ แต่ทำไมบ้านนั้นไม่จ้างตกแต่ง แล้วขอบคุณพี่ owner ครับที่ให้เข้ามาถ่าย คลิปถ่ายรูปในบ้านนะ <laughs> หลังจากที่เขาอยู่มา พักใหญ่แล้วนะ บ้านก็ยังสวยงามเหมือนเดิมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ อินทีเรียเพลียช่างด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามดูครับ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ